สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักมาฝากเพื่อนๆกันครับผมเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราจะมาดูส่วนผสมกันก่อนโจ๊กใช้น่องติดสะโพกนะครับส่วนนี้จะมีทั้งกระดูกแล้วก็หนังฉ่ำไม่แข็งนะครับเครื่องในไก่ขูดเอาไขมันออกแล้วก็บ้างเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ฟักเขียวโจ๊กหั่นชิ้นเล็กนิดนึงครับผมว่าเวลาที่เราทำแกงเขียวหวานเนี่ยมันจะได้สุกได้ค่อนข้างง่ายไม่เหมือนการตุ๋นแบบกระซุบกระดูกนะครับ ใบโหระพาครับผมเด็ดล้างน้ำให้เรียบร้อยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบเอาไว้ครับผมพริกแกงเขียวหวานนี่นะครับน้ำตาลปี๊บปรุงรสชาติครับ แล้วก็จะมีเกลือป่นครับปรุงรสเค็มครับผม ใบมะกรูดฉีก อันนี้จะเป็นหางกะทินะครับคั้นแล้วมันจะแขวนลอยแบบนี้นะครับหัวกะทิเวลาจะใช้ก็คนๆนิดนึงน้ำปลาครับผมปรุงรสชาติพริกแกงเผ็ดครับผมเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมของเมนูครับผมเราจะใช้เกลือให้ความเค็มแล้วเราก็ใช้น้ำปลาให้ความหอมนะครับถ้าใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันจะเหม็นกลิ่นคาวน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยอันดับแรกตั้งกระทะได้เลยครับหรือใครจะใช้หม้อก็ได้ใส่หัวกะทิลงไปครับ อัตราส่วนอยู่ด้านล่างนะครับโจ๊กจดให้เรียบร้อยแล้วใครดูทาง Facebook ก็อยู่ท้ายคลิปครับผม เคี่ยวมาจนเดือดสักครู่นะครับใครอยากได้แตกมันเคี่ยวนานๆงวดๆไปเลยนะครับแต่โจ๊กจะบอกนิดนึง การที่เราแกงเนื้อไก่นะครับแกงเราจะมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะไก่เนี่ยมีทั้งไขมันที่เป็นหนังนะครับแล้วก็ไขมันที่อยู่ในพวกเครื่องในต่างๆด้วยนะครับฉะนั้นระวังให้ดีนะครับถ้าใครไม่ชอบมันแขวนลอยไม่ต้องเคี่ยวจนแตกมันมากนะครับเอาแค่พอประมาณก็พอครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปได้เลยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับผมเคล็ดลับนี้จะทำให้น้ำแกงสีสวยน่าทานแล้วก็หอมอร่อยด้วยครับแม่ค้าข้าวตามสั่งข้าวแกงนี่คือใช้กันเยอะมากนะครับเคล็ดลับนี้ จากนั้นนะครับผัดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าพริกแกงทั้งสองชนิดจะเข้ากันดีแล้วก็งวดแบบนี้ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวให้พริกแกงงวดแล้วก็แตกมันครับตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกมันชัดเจนถ้าเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับก็คือมันจะแขวนลอยอยู่บนพริกแกงเลยครับ เนี่ยครับสังเกตนะครับจะเริ่มมีมันออกมาถ้าใครชอบมันจัดๆเคี่ยวนานๆนะครับแต่โจ๊กเอาแค่ประมาณนี้ก็พอครับจากนั้นก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เกลือป่นครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ผัดจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะครับขั้นตอนนี้ก็คือรอให้น้ำตาลปี๊บละลายหลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งให้งวดหอมครับผม ยิ่งเราเคี่ยวกะทิเนี่ยมันจะทำให้แกงเรามีกลิ่นหอมนะครับเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ อาหารไทยต้องใจเย็นๆในการทำนิดนึงครับ นี่นะครับโจ๊กใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับพอได้ตามที่ต้องการงวดแล้วก็ใส่เนื้อไก่เราลงไปได้เลยครับ เนื้อไก่สับชิ้นขนาดพอดีคำหรือว่าใหญ่ขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าเวลาหดลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นชิ้นเล็กไม่น่าทานนะครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ครับเครื่องในไก่อย่างที่บอกขูดไขมันออกให้ได้เยอะที่สุดกลิ่นก็บ้างนิดนึงนะครับเวลาสุกจะได้สุกง่ายๆแล้วก็น่ากินขยำเกลือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยถ้าใครกลัวเครื่องในคาวนะครับเอานำไปลวกน้ำก่อนก็ได้ครับผม โรยใบมะกรูดไปช่วยดับคาวแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมของเมนูครับ จากนั้นเราก็ผัดจนกว่าเครื่องในไก่และเนื้อไก่จะเริ่มสุกครับ ตรงนี้ครับเริ่มใช้ไฟแรงได้แล้วนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อไก่เนี่ยสีสันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คือเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะใส่ฟักเขียวลงไปได้เลยนะครับกรณีที่ใครทำครั้งแรกยังไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้ดูอัตราส่วนที่โจ๊กเขียนให้นะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าเราต้องใส่หางกะทิเท่าไหร่เทคนิคนี้จะช่วยได้ดีมากๆครับก็คือใส่ฟักลงไปเลยเราจะกะปริมาณของหางกะทิได้พอดีกับฟักนะครับ พอเราตั้งมาสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใส่หางกะทิ เวลาใส่หางกะทิลงไปแล้วเราก็ดูให้มันปิ่มฟักพอดีนะครับคือท่วมเลยมานิดนึงครับเวลาที่เราเคี่ยวจนฟักสุกเนี่ยมันจะได้งวดพอดีแล้วน้ำแกงก็พอดีไม่เยอะจน ลอยหลงโจงนะครับ นี่นะครับโจ๊กจะใส่ประมาณนี้ ถ้าหม้อนี้นะครับอัตราส่วนดูที่ด้านล่างได้เลยครับหรือว่ารอดูท้ายคลิปก็ได้ครับสำหรับคนที่ดูทาง Facebook นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ ใช้ไฟแรงเลยนะครับรอจนกว่าฟักจะสุกครับผม ตอนนี้สีสันจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันจะมีมันแขวนลอยออกมาแล้วนะครับส่วนผสมมันจะมีทั้งมันจากไก่มันจากเครื่องในแล้วก็มันจากกะทิที่เราเคี่ยวนะครับตอนนี้โจ๊กเคี่ยวมาจนฟักสุกแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าฟักเนี่ยเวลาสุกเขาจะใสขึ้นนะครับนี่นะครับเหมือนเราต้มฟักปกติเลยครับ ถ้ามีฟองลอยเยอะๆใครกลัวคาวกลัวกลิ่นไม่หอมก็สามารถช้อนฟองออกได้อีกครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปครับ พริกชี้ฟ้าแดงรอจนมีความร้อนสักครู่หนึ่งก่อนนะครับจะได้มีกลิ่นหอมถ้าใครจะทำเพื่อจะกินมื้อนั้นเลยให้หมดเลยก็สามารถโรยพริกสดๆลงไปได้เลยนะครับจะหอมแต่ถ้าใครจะอุ่นทานมื้อถัดไปอะไรอย่างนี้จงแนะนำให้รอให้ทุกอย่างในหม้อแกงสุกนะครับทั้งพริกทั้งฟักใบมะกรูดแล้วก็เดี๋ยวจะรวมถึงใบโหระพาด้วยนะครับทำให้สุกไปเลยเมนูเราจะได้ไม่บูดง่ายครับยิ่งเป็นแกงกะทินี่ยิ่งบูดง่ายครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ ขั้นตอนการใส่ใบโหระพาเนี่ยจงแนะนำว่าควรจะไฟแรงน้ำเดือดยิ่งถ้าน้ำเดือดจัดๆได้ยิ่งดีเลยครับใบโหระพาจะได้ไม่ดำคล้ำครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับ นี่นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะรอจนกว่าใบโหระพาจะสุกทุกอย่างสุกดีนะครับแกงเราก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักนะครับนี่หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยอัตราส่วนต่างๆจะเขียนให้ที่ด้านล่างแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปจดได้ ใครอยากทำก็วิธีทำตามนี้เลยครับผมใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ